สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านกอกก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับ เพื่อปล่อยให้ต่องวดนะครับ แยกบนแยกล่าง สองตัวเน้นๆงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด นะครับ เพื่อที่มาได้ยังได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ อาจารย์เพิ่นก็มักจะให้ต่องวดเป็นประจำงวดนี้ให้น้อยๆเน้นๆให้สองโตมากก่อนนะคะ ให้สองโตมากก่อนจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลก งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษนะคะที่ให้รอนานเพราะว่าหลังเลขออกนนทิยา ตัดคลิปยากมากมันเป็นคลิปยาวค่ะก็ใช้เวลานาน อาจารย์เป็นไงคะโชคดีไหม
ก็ได้ เลขที่ไม่ชอบ
อืมเลขที่ไม่ชอบก็ยังดีเนาะ ดีโอ้เมื่อวานนี้นนทิยาซื้อ ห้าสามไปเยอะ ออกหกสาม เลขสามตัวก็ซื้อศูนย์ห้าสามนะอาจารย์ ออกหกสาม
อืม
ถ้าออกศูนย์ห้าสามนี่ ก็ได้ไปหลายหลายบาทอะแสนสองแสนเนี่ย ทุกทีไม่ซื้อหวยเยอะนะแต่งวดนี้ไม่รู้เป็นไง มันก็ไปออกแต้มหนึ่งทำให้เรา อดตามไม่ได้ เอาใหม่ค่ะอาจารย์สู้ๆยังดีนะอาจารย์ยังได้ทุนนิดหน่อยนนทิยาไม่ได้เลย
ยังได้บ้าง
ค่ะค่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ วันนี้คิดว่าน่าน่าจะไม่ดังนะ
ที่ได้ ครับ
แปดไม่มา
มันก็ จะดัง เหมือนทุกงวดอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ผมได้เนี่ย พอวางหูจากคุณไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีลูกค้าคนนึงมาซื้อแต่
ค่ะ
ผมก็เลยเออถามเขาว่าซื้อเลขหรือยังวันนี้วันรวยนะ เขาบอกขอถามหน่อยพี่ ผมได้ศูนย์กับหก
โรแวคช่วยให้คนไทย
ผมได้ศูนย์กับหกมาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาตำราไปดู ทีนี้มันของผมอ่ะ มันมีหกสามอยู่ด้วยหางนึง
ค่ะ
แล้วศูนย์ผมก็บอกว่าศูนย์เนี่ยมันต้องกลับหัวด้วย ผมผมเนี่ย มันต้องกลับตัวขึ้นนี่ของผมก็มีนี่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  ผมก็ว่างั้น
อ๋อเก้าไปหกหกก็กลับหัว
ก็บอก
อืม
ครับ หกศูนย์กลับหัว เนี่ยของผมก็มีเนี่ย ศูนย์เก้าเนี่ยเนี่ยผมก็ชี้ให้เขาดูเนี่ยหกหกสามเนี่ย หกมันต้องน่าจะเป็นสาม ผมว่างี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยในสูตรของผมเนี่ย แต่ผมไม่ได้รักได้ชอบไง
ไม่ชอบ ไม่ได้เน้นไม่ชอบเนาะ
ใช่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ลงเอาไปให้คุณด้วยผมก็เอาแต่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาแต่ตัวเน้น
เก้าสอง เก้าศูนย์ไม่ได้ลงไง
ๆค่ะ
ปกติแล้วมันมีด้วยอ่ะเก้าสอง สามตัวมาสองตัว
ค่ะค่ะ ถ้าจะลงหมดทุกตัวก็กลัวมันเยอะเนาะบางคนก็ไม่มีทุนไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เอาใหม่ค่ะสู้ๆค่ะ
ครับ อันนี้เน้นๆไม่กี่หางเลย
อ๋อจะให้สองตัวก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
วิ่งสามกับสี่
วิ่งอะไรนะคะ
วิ่งสามกับสี่
วิ่งสามกับสี่ค่ะ
เน้นที่สาม
วิ่งสามกับสี่นี่บนล่างใช่ไหมคะอาจารย์
เอาเป็นบนล่างดีไหมมันมันมี
ค่ะ ดีค่ะ
งวด งวดที่ผ่านไปเนี่ยมันเป็นสูตรบนแต่มันก็ลงล่างเก้าศูนย์
ค่ะได้ค่ะเขียนเป็นบนล่าง
เอา เอาบนล่างเลยเนาะ
ค่ะวิ่งสามกับสี่บนล่างเน้นที่เลขสามค่ะ
สามห้า
สามห้า
สามสี่
สามสี่
ห้าสี่
ห้าสี่
เอาเป็นบน อืม มันมีชุดล่างอีกชุดนึงอ่ะสองหางเอง
เอารวมกัน
ทีนี้เราจะลง
เอารวมกันเลยก็ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่านนทิยาเขียนบนล่างแล้ว
อ่าได้ สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สอง
สี่สอง
ครับเอาเน้นๆแค่นี้
ค่ะ สามห้าสามสี่ห้าสี่สี่หนึ่งสี่สองเน้นชุดไหนคะอาจารย์
หลักสี่เนี่ยเน้นสี่หนึ่ง
เน้นสี่หนึ่ง
หลักสามนี่เน้นสามห้า
เน้นสามห้า
กับสามสี่
สามสี่ หลักสาม
ครับเอาแค่นี้เลยเน้น
หลักสามนี่เน้นเน้นบนหลักสี่นี่เน้นล่างนนทิยาเข้าใจถูกไหมคะ
ๆถูกครับ
อ่าเดี๋ยวทวนน้อยหนึ่ง แนวทางของอาจารย์พิษณุโลกงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ให้เลขวิ่งสามกับสี่สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลขสาม จับคู่สามห้าสามสี่ ห้าสี่ สี่หนึ่งสี่สอง เน้นสามห้ากับสามสี่เน้นบน สี่หนึ่ง เน้นล่าง หลักสี่นี่ให้เน้นล่างหลักสามนี่ให้เน้นบนนนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูกครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพอไม่เป็นน้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ เพิ่นก็มักจะให้ต่องวดแบ่งปันเป็นประจำนะคะเพิ่นถ้าให้เมิดทุกโตนะคะก็จะเป็นเลขหลายโตนะคะเพิ่นก็ได้ให้แต่โตที่เน้นๆนะคะตัวที่บ่เน้นเพิ่นก็บ่ให้นะคะอาจารย์ก็ถูกไป บ่หลายนะคะถูกนิดๆหน่อยๆพอได้ทุนคืนนะคะ ตัวที่เพิ่นเน้นมันบ่ออกนะคะเลขติดแปดบ่มีจักอาจารย์นะคะบ่เข้าจักอาจารย์นะคะเพราะว่าเลขบ่มีแปดนะคะ นะคะเป็น แนวทาง ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าเลขสิออกตัวใดมันก็เข้าได้หลุดได้นะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ให้มาน้อยๆ เพราะเป็นจริงเพิ่นก็อยากจะแยกบนแยกล่างนะคะนนทิยาก็ร่วมไปเลยเพราะว่า ก็บางครั้งมันก็ออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ นนทิยาก็เลยต้องเขียนร่วมกันนะคะบนล่างไปกลับ เดี๋ยวนะคะ ของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนนะคะผู้ใดมักแลนมักออกกำลังกาย ให้สามกับสี่บนล่างนะคะเน้นที่เลขสามนะคะ จับคู่ให้สามสี่สามห้า ห้าสี่นะคะ สามห้าสามสี่ห้าสี่นะคะเน้นบนนะคะ สี่หนึ่งสี่สองเน้นล่างนะคะ ข้างล่างนี่เน้นสี่หนึ่งข้างบนนี่เน้นสามห้ากับสามสี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถร่วมกันได้ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะค
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์คนพิษณุโลกปล่อยต่องวด แยกบนแยกล่าง สองตัวเน้นๆงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ เพิ่นไขมา วิ่ง สามกับสี่นะครับวิ่งบนล่างนะครับ เน้นที่เลขสามนะครับ จับคู่สองตัวก็เป็นสามห้าสามสี่ห้าสี่ นะครับข้างบนนะครับ เพิ่นก็เน้นให้สามห้ากับสามสี่นะครับ สำหรับเลขข้างล่างก็ สี่หนึ่งสี่สองนะครับ เน้นที่ สี่หนึ่งนะครับ บนล่างไปครับนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีก็จะเพียงส่ำนี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ